ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์มีความเชื่อมั่นในวิชาฮวงจุ้ย ก่อนคิดทำธุรกิจบนที่ดินเปล่า ได้เชิญท่านอาจารย์มาให้คำแนะนำ เปรียบได้ว่าติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องก็จะถูกเม็ดที่เหลือ แต่หากทำแล้วไม่ดี ไม่คุ้ม ควบคุมไม่ได้ ก็ไม่ควรลงทุนให้เสียประโยชน์
มันจะทำมันก็ทำได้แหละ
ทำได้แล้วมันถมน้ำหลังนะคะ
แต่อย่าไปคิดเยอะ
คุ้มไม่คุ้ม
น้ำมาทำไปไม่มีประโยชน์
ค่ะ
เนี่ย เสียเงินเสียที่การดูแลรักษาก็ยาก มันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่พอที่แบบ มันจะไม่กระทบจากแดดจากอากาศ เพราะนั้นมันก็ต้องดูแลรักษาอีก มันจะมาเป็นปัญหาที่หลัง
อืมครับ
ปัญหาเรื่องตะไคร่แต่ปัญหาเรื่องความสะอาด ไม่มีดีกว่า
อืม
จะได้ใช้พื้นที่เต็มด้วย ก็ได้ทำ แต่ว่าไม่ ไม่รุ่งเรือง
งั้นก็ ไม่ทำดี
สมมติบอกอาจารย์บอกว่าตัวนี้ทำแล้วใช่ไหมไม่ไม่ไม่รุ่งเรือง เราก็สามารถหากิจกรรมอื่นทำก็ได้
คือ ถ้าคุณจะทำธุรกิจเนี่ย นี่นี่พูดในทางวิชาอาจารย์แล้วก็ประสบการณ์อาจารย์นะ ตลอดชีวิตประสบการณ์ อาจารย์ก็ต้องบอกว่าคุณ ทำฮวงจุ้ยให้ตัวเองก่อนคุณอย่ามาเลือกอย่าอย่าอย่าเพิ่งเป็นปัญหาเรื่องนี้ ถ้ามีฮวงจุ้ยและเป็นฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง และคุณทำ ชีวิตคุณก็ จับอะไรมันก็ได้หมด แต่ถ้าคุณมาทุ่มเทกับธุรกิจในขณะที่คุณยังไม่มีฮวงจุ้ย มันไม่ใช่
ครับ ก็เท่ากับ น้องเขามี
น้องเขาก็ส่วนตัวเขาอ่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าถ้าเวลานับแต่ละคนแต่ละคนนะดูในในส่วนตัวเองอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน มันไม่ได้มันไม่ได้มีทุกคนเขาก็ดีของเขา
ครับ
ครับ
เข้าใจ
เพราะขึ้นชื่อว่าหุ้นส่วนอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ทั้งหมดคืออย่างเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องปรึกษากัน
ครับ
ถูกป่ะ
อืม
อ่ามันต้องแชร์กันไอ้ตรงแชร์กันเนี่ยมันไม่เต็มร้อยไง
อืม
เพราะมันจะมีส่วนอื่นของชีวิตด้วยมันไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ไง
อืม
Option สองเนี่ยคือจะใช้สร้างโกดังได้อย่างนั้น
ก็ได้อยู่ดี ไม่มีปัญหาอะไร เป็นโกดังแบบไหน
ไม่เช่า
โกดังย่อยหรือ
เราโกดังโกดังใช่ไหมอาชีพที่บอกทำเป็นเก็บทำแก๊ส
โกดังใหญ่
อัดแก๊ส
อืม ได้หมดอ่ะ
เป็นเหมือนโรงงานเหรอ
ใช่ใช่โรงงานอัดแก๊ส
ขออนุญาตเหรอ
เราก็จริงเนี่ย บริเวณเนี้ย เขาอนุญาตไหมอนุญาตไหม
น่าจะต้องไปขอแปล
เอ่อไม่ไม่ยาก
เป็นโกดังเฉยๆแต่ไม่ใช่ผลิต
ไม่ได้ผลิต
เก็บเฉย
เราไม่ได้ผลิตเราแค่แค่แค่มาเก็บแล้วก็มาอัดเฉยๆไม่มี
ก็อีตัวอีตัวอัดนี่แหละปกติเขาไม่ให้
ๆอ่าตอนนี้เขาไม่ให้แต่ต้องต้องเก็บไว้เฉย
อืม
เดี๋ยวจะซื้อมาใส่ไปก็ได้
ใช่
ๆอืม
แค่ก็มาใส่ไป สมมติไม่ได้ก็ซื้อไปใส่ไปแหละแล้วนำเข้าจากต่างประเทศเป็นสำเร็จรูปเป็นถังๆ
อ๋อ แล้วทุกวันนี้พี่เช่าโกดังอยู่เหรอคะ
ตัวนี้ก็มีเล็กๆเนี่ย
แล้วต้องทำยังไงถึงจะมีฮวงจุ้ยอะ
ก็ทำที่บ้านไง
ต้องทำที่บ้านก่อน
อ๋อ ไปเสริมที่บ้าน
ใช่ทำที่บ้านบ้านตัวเอง
อ๋อ
อืม
คือ ถ้าฮวงจุ้ยมันดีถ้ามันทำถูกต้อง คุณมีร้อยกิจการก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
อืม
แต่ถ้าเผื่อมันไม่แข็งแรงเนี่ยกิจการ มันก็ควบคุมไม่ได้
อืม
คือถ้าคุณไปเรียนหรือคุณสนใจแล้วเรียนได้ได้มีโอกาสเรียนคุณจะคุณจะ ไม่ใช่รู้เฉพาะคุณคุณจะรู้คนอื่นคุณจะเอาชีวิตของคนอื่นเนี่ยมาศึกษาได้
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในในมุมทางฮวงจุ้ยมันคืออะไร มันจะรู้หมดเลย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเออ เราเปรียบเทียบไม่ได้เราศึกษาได้หมดดาราคนนั้นตายอุบัติเหตุเสียเงินติดคุกมันเกิดจากอะไรนี่เราบอกได้ล่วงหน้าหมดเลย
อืม
เพราะเนี่ยอย่างคุณคุณให้มาเนี่ย สิ่งที่อาจารย์ต้องดูเนี่ยอาจารย์ต้องต้องดูชีวิตของแต่ละคน เนี่ยข้อมูล เหมือนอย่างเขาเนี่ย เชิญอาจารย์ไปดูบ้านอาจารย์ห้ามเด็ดขาด <laughs> ห้ามเด็ดขาดเลยอย่าเข้าอยู่
อืม
ก็ทิ้งเป็นเก็บของ
เออก็นั่นดิเพราะถ้าเข้าไปแล้วแย่เลย
เขาก็ไปขึ้น แล้วเขาก็
อืม
งานการดีขึ้นดีขึ้นเนาะ
อ๋อ ดี
ก็นั่นแหละ
ยินดีด้วย
ก็ดีขึ้น ถึงบอกอาจจะเราเจอกันครั้งที่สามแล้วเนาะ
อืมแต่ต้องก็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 ต้องระวัง
เรา เราจะเจอ
ค่ะ
นะมันยังไม่มันมันเป็นเพียงระหว่างทางขึ้นบันไดเท่านั้นเองมันขึ้นอ่ะแต่ว่ามันก็จะมี
อืม
limit เพราะเวลามันเปลี่ยนไป
อืม
ตอนนี้เวลามันเปลี่ยนเนี่ยที่อาจารย์พยายามเตือนลูกศิษย์เนี่ยเป็นห่วงก็ก็คือ เพราะอย่างนี้โดยเฉพาะเนี่ยตั้งแต่ เดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยทั่วโลกเนี่ยวิกฤต
อืม
ธุรกิจพังหมด แย่กว่าโควิดอีก
งั้นงั้นทางเราก็ต้องไปทำที่บ้านก่อน แล้วค่อย
อ่า
มาดูอีกทีเหรอคะหรือว่าทำไปแล้วก็โอเคละ
ไม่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  ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเสริม
อยู่ เข้าใจอาจารย์เดี๋ยวขออธิบายให้ฟังมาเพราะอาจารย์บอกสมมติบุคคล
อืม
อ่า
อยู่ก็ต้องมีฮวงจุ้ยของตัวเองที่ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
ที่ที่บอกหลังจากนั้นเสร็จใช่ไหมอยู่เข้ากับอยู่มีต้นทุนที่ดีก่อน
อืม
อืม
แล้วอยู่ไปทำอะไร
มาทำอะไร
มาอ่า
อื่น
ก็ได้
อืม
มาทำอะไรก็ได้
ๆมาตรงนี้พื้นฐานตรงนี้ไม่มีประเด็นจะโกดังก็ดีจะเป็นรีสอร์ทก็ดี
ยังไม่
พอได้
ได้
ได้
แต่ไม่รุ่งเรืองเพราะว่ายังไม่มี
ได้หมด มาตัวเองจริงๆที่บอกฝั่งนี้มีพลังพอไหมของต้นทุนพอไหม
อืม
อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมอาจารย์บอกไม่เห็นที่ต้นทุนของอยู่สมมติอยู่ไปศึกษาก่อนแล้วอยู่ก็บอกโอเคก็ให้อาจารย์ไปดูแล้วอาจารย์ก็จะไปปรับให้ได้มันไม่ใช่ปรับร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะเราบังคับจากบางอย่างอาจารย์คล้ายๆกับล็อกให้ดีที่สุด
อืม อืม
อืม
อืม
ไม่ให้รั่วดีกว่านะ
อืม
แต่อย่างนี้ดีกว่าดูคลิปเยอะดูคลิปเยอะ
อืม
แล้วก็เท่ากับเจอไม่ต้องเดินทางเหนื่อยเท่ากับคนเนี่ยนะ
อืม อืม
simple กว่าเยอะละเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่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 
จับอะไรจับอะไรก็
โอเค
เก่ง
ก็ง่ายเป็นเงินเป็น
ค่ะ
อืม
ทอง
อืม
ประมาณอย่างนี้โอเค
เป็นไปกว่าเยอะ
เท่ากับไอก็มีดวงของไอ
อืม
ก็วิธีของไอจะไม่เหมือนกันคนคนไทยเอาไม่ใช่ต่างชาติจะไม่เหมือนกันไอชื่ออะไรหลายอย่างเนาะทุกอย่าง
อืม
วันเกิดดวงฮวงจุ้ยทุกอย่างรวม สี่ห้าหกไอใช้ไม่เป็น
ได้ มันต้องเอามารวมกันไงแล้วถึงจะได้คำตอบเนี่ยเนี่ยอาจารย์ดูให้เนี่ยเอาดวงมาเอาที่มาเอาดูสภาพแวดล้อม
ครับ
ทุกอย่างแล้วอย่างมากเนี่ยแค่ได้แค่ได้ทำ
อืม แค่ได้ทำอืม
แค่ทำก็มีความสุขแล้วว่างั้น
ยัง
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วชัยภูมิตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะแก่การทำอะไร
อ่า
อืม
เพราะว่าชัยภูมิมันเสียพี่
อ่า
คือที่มันใหญ่นะแล้วคุณมีอยู่ตรงแค่นี้นะ
อ่า อ่า
คุณปรับสภาพแวดล้อมไม่ได้
อ่า
ซึ่งสภาพแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโรงงานยังดีว่า ธุรกิจที่ทำมันเนี่ยถ้าเรามองเนี่ย
อ่า
มันมันเป็นธุรกิจก็จริงแต่ถ้าเกิดในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่ามันเทา
อ่า
ๆมันถึงต้องหลบหลบเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยอันนี้
พูดง่ายว่ามันจะไม่คุ้มกับการลงทุน
เออมันไม่คุ้ม
เพราะเงินมันเวลาเราจ่ายเราจ่ายไปเป็นก้อนแต่ว่าเวลาเงินมันมามันเป็นเบี้ยแตก
อืม มันก็ทยอยมา
มันมาย่อยๆ
ใช่มา
อืม
ใช่
มาเยอะก็ไม่
แล้วเรายังเป็นภาระไง
อืม
ใช่
รักษา
มีค่าใช้จ่ายรายเดือนอยู่แล้ว
เป็นภาระที่ต้องมามาคอยดูแลมันมันไม่ดีเราก็ต้องหาทางแก้
อืม
ทำให้เราเดินไปทางอื่นไม่ได้
นี่อาจารย์บอกวิกฤตมี
บอก
อะไรนะคะ
นะครับ สำหรับอาจารย์บอกวิกฤตของคนเนี่ยใช่ไหมไม่ได้ไปโอบของเรา
อ่ามีนามีนานี่ เออ มีนาเศรษฐกิจโลกดาว
ใช่เศรษฐกิจโลกดาวเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ตอนนี้พยายามเตือนลูกศิษย์
ครับ อืม
คือเราเราสร้างเขามาไง เขาดีดีดีแล้วอยู่ดีๆแบบ พอสถานการณ์เปลี่ยนไปเราไม่เตือนก็ไม่ได้ เป็นครูบาอาจารย์เขา ของคุณก็เหมือนกันดีดีคุณถ้า ส่วนรวมไม่ดีเนี่ย มันก็กระทบเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มันไม่ตกหรอก
อืม
ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยที่ผ่านมาสามปีมาเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวยทุกคนเลย
อืม
ดีขึ้นทุกคนเลย
อย่า อย่าให้ดูอีกคนหนึ่งเลยครับอาจารย์
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยครับท่านอาจารย์ผมอยากรวย
อ้าว ถ้าตามตามดูตามฟังอ่ะก็จะรู้
ใช่ค่ะใช่
อืม
เออก็ดีก็ทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
เงินมันไม่ได้หายไป
อืม
มันไม่ได้หายมันจะย้ายไปอยู่ที่ใครเท่านั้นเองอยู่ที่ใครแบบ
อืม
ดวงดีอ่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดกันแบบสั้นๆว่าดวงดีแต่จริงๆก็คือเราก็เราก็คือเป็นคนทำดวงดวงให้เขาอะแหละเปลี่ยนดวงใหม่ ถึงอย่างของคุณเนี่ยมีโอกาสอาจารย์ถึงบอกว่าที่บอกเพราะอะไรเพราะว่าถือว่ามาเจอแล้ววันนี้
ค่ะ
อืม
แล้วมีเวลาอีกประมาณแปดเก้าเดือนเอง
ค่ะ
แล้วจบแล้ว ทีนี้ก็ต้องไปรอเฟสใหม่คนละเรื่องแล้ว
อืม
ยุคแปดเนี่ยเป็นยุคยุคที่จะรวยรวยง่ายที่สุด มันถึงมีมีพวกเศรษฐีร้อยล้านพวก รุ่นรุ่นใหม่เยอะไง แต่ต่อไปไม่ใช่แล้วบ้าบ้าบอบอ ปีถัดไปเนี่ยจะเป็นปีแห่งความบ้าบ้าบอบอแล้วดีอยู่แค่สองสามปีแล้วก็ล้ม แล้วก็เตือนเตือนด้วยรอนพยายามเตือนพวกลูกศิษย์
ครับเดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องศาล
ให้เนี่ยให้ทำให้ตรวจ
รักรัก
ตรวจไอ้ทบทวนเรื่องไซกีที่เขาทำกันทุกคนอ่ะหรือไม่ก็คือถ้าถ้ามั่นใจก็
คือเอาหนัง
ให้อาจารย์ไปแก้ให้ใหม่อีกทีนึง
ดีกว่าศิลปะ
ครับตอนนี้ตรวจแล้วนะครับ
เออ
วันนี้ทำแล้ว
เพราะว่า มันข้ามยุคแล้วไงข้ามเลย มันจะได้สอนล่วงหน้าทำล่วงหน้า เวลาไปแข่งกันทำตอนนั้นเนี่ย จะรอรอของอีก
คนเตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว
เออเตรียมตัวไว้ก่อนสบายๆไม่ใช่รอของสามเดือนห้าเดือนไม่มาเงี้ยโดนเข้าไปแล้ว
แต่กีว่าจะทำอยู่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าจะให้พี่ผู้ชายทำก่อน
อืม เขาปีอะไร
เออหมูสองค่ะ เป็นปี
โอ้ เป็นคนเก่งกับคนขยัน
ฉลาด
อ๋อพอขยันเก่งมากครับ
คือไปรอดอ่ะ
อย่างนี้โอเคอยู่เราห่วงวันนิดหน่อยแล้วกัน
เออไปรอดแต่ยุคเก้าไม่โอเคนะ
ใช่
สองเก้าไปอะไรกัน
ค่ะ
มันจะสะดุด
สองในยุคเก้า
ครับ
ยุคเก้า
คนสองในยุคเก้าไม่โอเค
เนี่ยทำยังไงให้โอเคครับ
ก็ทำฮวงจุ้ยไง
ก็เนี่ยแหละทำ
แค่กี้ไปเลย
แซกีไง
ไซกีไปทำไซกี
อาจารย์แนะนำตอนนั้นอาจารย์แนะนำ
เออโอแซกี
จะแนะนำให้
แพะหยาง
ใช้อย่าง
ทำให้
แค่หยางสองหกสองแปด
อาจารย์เคยแนะนำไปแล้ว
ทำแค่ยังไปเลยที่อาจารย์กำลังจะทำวันที่สามสิบเอ็ด
เออ เออคุณคุณถ้าคุณทำแล้วคุณดูไปเลยภายในภายในสามสิบหกสิบวันชีวิตเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคุณ มาว่าอาจารย์ได้เลย
โอเคอย่างนี้เจอกันวันที่สามสิบเอ็ด
ก็ แล้วแต่
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ผู้ชายไปทำ
คุณก็เห็นมาแล้วไง ว่าเวลาที่อาจารย์แก้แก้แล้วมันเป็นไงมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้อาจารย์บอกเวลาเลย คุณคนอะไร คนชาติอะไร
สิงคโปร์
ว่าแล้ว
แล้วไปทำงานที่ฮ่องกง
อืม
แล้วผมเที่ยวไปทำงานทั่วโลก
ทำที่ฮ่องกง กี่ปี
ปีสองปี
อ๋อปีสองปี
บ้านติด ติดเรื่องพวก อดีตชาตินะทั้งหมดแล้วเรารู้อยู่ทุกอย่างฮ่องกงก็ดีมาเก๊าก็ดีทุกคนใช่ไหม พวกเศรษฐี มีจริง
คุณรู้ไหมว่าที่ฮ่องกงกับมาเก๊าอ่ะอาจารย์อ่ะ
ครับ เข้าใจเข้าใจนะครับเข้าใจอาจารย์ที่พูดทุกคนก็มี
เอออาจารย์ทำงานที่นั่น
ที่บอกเลยทุกคนก็มีมีมีอยู่ข้างนนที่บอกตึกก็ดีอะไรก็ดีเขาก็มีคนวางของอยู่
ทำฮวงจุ้ยให้กับคนฮ่องกง จะใช่ไงไม่ใช่ไง
ฮวงจุ้ยเรียบร้อยเขาไม่ใช่สร้างโม่ๆเขาบ้านเหมือนกับเราเนาะ
สิงคโปร์เองก็เหมือนกัน
สิงคโปร์ก็ตึกก็มีพวกเศรษฐีก็มีทุกคนมีหมด
นี่ พวกตึกธนาคารน่ะหลายแห่งในสิงคโปร์อาจารย์ทำ
ใช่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 
อืม
ทั้งหมดแหละถึงบอกแล้วทำไมไม่เกิดเขารวยเป็นธรรมชาติแล้วไม่ใช่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ทุกปี
ไม่ใช่ธรรมชาติ
มันไม่ได้รวยเป็นธรรมชาติ
ไม่มีอยู่แล้วแค่พื้นฐานพื้นฐานดีเฉยๆพื้นที่เขาดีเยอะ
ในไม่ใช่ไม่ใช่รวยธรรมชาติ เขาต้องมีกุนซือไอ้ทุกอย่างมันต้องมีกุนซือไงแล้วก็ทำตาม ถูกแล้วแหละไม่ใช่รวยธรรมชาติต้องเป็นรวยที่ควบคุม <laughs> แต่ต้องต้องให้เขาไปตกลงกัน
มังกรของพื้นที่ ค่ะ
ในที่สุดต้องให้ไปตกลงเอาใครเป็นเฮดในการชี้งาน
อืม
คุมเป็นหลักตัดสินใจทุกอย่างที่นี่เอาใครกันแน่
อืม
เพราะไม่ไม่งั้นเนี่ย ออฟฟิศเนี่ย มันไม่มันมันต้อง exactly สำหรับใคร
อืม
จะได้ทำให้ได้ อืม
เพราะว่าเพราะว่าดวงแต่ละคนเนี่ยมันขัดกันอยู่
ใช่
เลือกดีสำหรับคนหนึ่งมันก็จะไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่ง
คนหนูเนี่ย ในยี่สิบปีข้างหน้าไม่ดี คนแพ้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วไม่ดีตลอด
อืม
อืม
ไม่ว่ายุคไหน
ไม่ว่ายุคไหน
อืม
คนงูเนี่ย เหนื่อย
อืม
คุณแมนดารินหรือหรือ
เอากองโต้กองตุ้งได้อยู่
อ่า
กองตุ้งได้อยู่แล้วแบบนานแล้วใช่ไหมแบบข้างๆก็เป็นคนที่ถือ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นของกองตุ้งแล้วพวกกองตุ้งอ่ะฟังอ่ะได้อยู่มาพูดนานแล้วใช่ไหมภาษาอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษภาษาจีนได้หมดแต่ของนี้เขาบอกห้าภาษา
อืม
เกาหลีก็เคยทำงานอยู่ที่เกาหลีครับ
อืม
เราเที่ยว
แล้วตอนนี้ทำงานที่ไหน
ทำงานที่เมืองไทย ทำก่อสร้าง
อ๋อ ก่อสร้าง โอเค
ก็ที่บอกเลยทุกคนเรื่องเศรษฐีทุกคนก็ติดต่อไป
อ่ะคุณคุณดูแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์ทำให้คุณรวยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เออโอเคคุณเพราะคุณเข้าใจอ่ะครับไอ้สิงคโปร์เขาก็เข้าใจฮวงจุ้ย
อืม
เข้าใจอย่าง